Yamaha MT07 นะครับ สภาพตามนี้เลยครับ แต่ว่าไม่มีแค่ไอตัวกันล้มหลังนะ กันล้มกลางนี่เอาให้นะครับ อันนี้ภาษีปี 68 นะครับ ผมยังไม่ได้ติด สภาพตามนี้เลยนะครับ ท่อใหม่มาก ท่อ 80 โลได้ ผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ได้ล้างนะ บังโคลนซื้อให้ใหม่แล้วนะครับ บังโคลน พอดีว่าบังโคลนเก่าเป็นคาร์บอนนะครับ ควิกชิฟถอดเรียบร้อย สภาพตามนี้เลยครับ กิโลอันนี้กิโลแท้นะครับ 45,525 ตามนี้เลยครับ อันนี้แต่งเป็นไมค์สีดำเรียบร้อย ติดฟิล์มกันรอย แล้วก็อันนี้คาร์บอนแถมไปแล้ว กระจกถ้าอยากได้ใหม่มีของใหม่ให้นะครับ มีของใหม่ผมซื้อเก็บไว้อยู่ ประมาณนี้ครับ ราคาขอขายที่11ตองหนึ่งหมดเลย 111111แล้วกัน ง่ายๆ ตามนี้เลยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ16 17 17 18ราวๆนี้แหละ กุมภาเนาะ อันนี้คลิปผมเองนะครับน้ำครับนี่ผมเอง